ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย ฉบับเลขธูปของอาจารย์นอตตี้งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 แนวทางรัฐบาลไทยฉบับเลขธูปงวดนี้ 5 0 3 และ 5 6 3 ถ้าชอบ อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นัตตี้ ศิษย์ปู่ใหญ่
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ